ดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเองนุนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ใน map Ninja Tycoon นั่นเองนะครับ ซึ่งโอ้โหผมปวดหัวกับ Roblox มากเลย มัน bug มันเยอะมาก คือตอนนี้มี bug ใหม่เข้ามาด้วยนะครับ คือปกติผมไม่เคยเป็นนะ bug นี้เป็น bug shift lock นะครับ คืออันเนี้ยเป็นบ่อยมาก โอ้ จิเกนเกิดเดี๋ยวค่อยไปสู้แล้วกันนะ โอเค ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิว โหมดที่ผมเพิ่งไปซื้อมานะครับ ก็อย่าเรียกว่าเพิ่งไปซื้อเลยดีกว่า ก็ซื้อมาเลยนั่นแหละ แล้วก็คืออันนี้เลยนะครับ นี่เซนจูโทบิรามะเยดเดอร์ ถามว่าผมชอบรุ่นที่1ไหมผมว่าช่วงแรกๆเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ก็คิดว่าพี่แกน่าจะแบบ เป็นแค่ไออ่อนคนนึงนะ แต่ที่ไหนได้เนี่ย แกแม่งโคตรเก่งเลย บอกเลย ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูพลังกันดีกว่านะครับ พลังมีอะไรบ้างครับ มี Wood Clone แล้วก็Deep Forest อะไรสักอย่าง แล้วก็ พระพุทธรูปพันมือนะครับ จำไม่ได้ละ มาดูดีกว่าว่ามันโหดหรือเปล่านะครับ โอเค มา ไปลองกับมอนกันแล้วกันนะ Wood Clone ลองดูสิ โอ้ เฮ้ย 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 ทำไมโคลนมันอึดจังอะคือปกติเป็นไอ้พวกแบบเนี้ยมันโดนตบทีแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับ โคลนเนี่ยมันตายง่ายครับเฮ้ยแต่อันนี้ตายยากมากอะแบบอึดจัดอะ อึดมากบอกเลย โคตรอึดเลยครับ ถึงแม้มันจะ spawn ไม่เยอะแต่ว่ามันอึดครับ โอ้โห ดีอยู่นะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ ผมชอบท่านี้แหละ <laughs> มันอึดดี อึดอยู่ โอเคมาดูท่าต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เป็น Deep Forest อ่านไม่ออกเหมือนกัน อ่ะนี่ โอ้เป็นการเสกป่าไม้ออกมา แค่เนี้ย damage ก็ถามว่าแรงไหมโอเคผม bug แล้วครับ ผมจะไม่สามารถหันไปไหนได้แล้วนะครับ ไม่สามารถหันดูหน้าผมได้แล้วนะครับ โอเคตรงนี้ผมไม่สนใจละ มาดู skill ต่อไปเลยดีกว่าครับพระพุทธรูปพันมือ เยอะต่อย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  มันไม่แรงเลยวะ แต่ก็โอเคอยู่ โอ้มันต่อยไม่โดนด้วย โอ้โห อะไรวะ ไม่เป็นไร ช่างแม่ง ก็แรงอยู่แหละ เรียบร้อย ไม่โดน ปล่อยร่างโคลนไหม ร่างโคลนพวกนี้โคตรอึดเลยครับ <laughs> เรียบร้อยแตก ก็เอาจริงนะ คือผมว่าโหมดเนี่ย มันก็จะบอกว่าเหมาะต่อการเอาไป PVP ไหม ผมว่าไม่นะ เพราะว่า skill มันแบบค่อนข้างจะเบาครับ แต่ก็ผมก็เอาจริงซื้อมาเพื่อว่ามารีวิวอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่คิดอะไรเยอะแยะเลย ถามว่า damage มันโอเคไหม มันไม่ค่อยเละ มันต่อยไม่ค่อยโดนเลยว่ะ มันต่อยไม่ค่อยโดนเลย แต่เลือดมันค่อนข้างจะอึดนะครับ ที่รู้ๆเนี่ย แล้วก็ ร่างโคลนมันก็อึดด้วย กิน โอ้โห แตกครับ นี่ โดนเข้าไปเป็นไงล่ะ ถ้าโดนร่างโคลนต่อยไปด้วยเนี่ย น่าจะมีสิทธิ์แตกอยู่ครับ ปล่อยเข้ามาด้านในเลยชิบหาย โอ้ย อ๋อ มันโดนประตูแตกเหรอ ปกติมันโดนประตูไม่แตกนะ ต่อยไม่โดน หมายิดแม่ต่อยไม่โดนครับ มันต่อยไม่ค่อยโดนเลย รู้สึกมันต่อยโดนยากอ่ะ กิน โอ้ติ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ให้ดูหน้าไม่ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ พอเพียงแค่นี้แหละสำหรับ เซนจูโทบิรามะนะครับ แค่ผมไม่อยากให้คลิปมันสั้นเฉยๆนะครับ ก็เลยทำให้มันยาวขึ้นนิดหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้พอเพียงแค่นี้แหละครับ บาย